สวัสดีครับ FC ของแอดทุกท่านผ่านทางช่องพระเครื่องทั่วไป Thai amulet นะครับทุกท่านเลย วันนี้พบกับแอดนะครับในรายการคลิปพิเศษนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นการนำเสนอพระเครื่องสำคัญนะครับหลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนี สามีราม คุณูประมาจารย์นะครับ หรือสมเด็จเจ้าพระโคะนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับท่านสถิตณวัดช้างให้นะครับ บางที่เรียกว่าองค์ดำ ท่านองค์ดำหรือท่านลังกานะครับเป็นพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญาที่รู้จักกันดีในประเทศไทย มีประวัติการตีพิมพ์เผยแพร่ว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์รูปสำคัญสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่าพระเครื่องนี้สร้างขึ้น ด้วย อานุภาพของท่านนะถือว่าถ้าท่านได้สร้างขึ้นเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาลไม่ต้องปลุกเสกนะครับก็ครอบจักรวาลแล้วนะครับ และนี่คือพระเครื่องสำคัญที่แอดแนะนำเป็นพระเครื่องสำคัญรายการพระปิดตานะครับ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับพระปิดตาจัมโบ้นะครับ รุ่นมหาราช นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับพระปิดตามหาราชหลวงปู่ทวด เป็นพระปิดตาผงใบลานนะครับผงใบสีเหมือนผงใบลานเลยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 38 โอกาสที่เป็นมหามงคลนะครับ ที่วัดช้างให้โคกโพปัตตานีนะครับ พระปิดตาวัดช้างให้รุ่นมหาราชนี้นะครับ สร้างโดยอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้นำเรียนประวัติการสร้าง พอเป็นสังเขปนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระเครื่องที่สร้างมาเมื่อปี 38 ค่อนข้างจะเป็นระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นผู้ปลุกเสกนะครับพระเครื่องสำคัญรายการนี้นะครับ สร้างขึ้นที่วัดช้างให้นะครับ เมื่อปี 38 ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็นะครับครองราชย์ครบ 50 ปีเมื่อปี 39 ครับ พระเครื่องสำคัญรายการนี้ด้านหลังมีอักขระยันต์ตามที่ FC เห็นนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ รัชกาลที่ 9 หรือสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื่องในวันโอกาสทรงครองราชย์ครบ 50 พรรษานะครับ วาระการจัดสร้างนั้นนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดช้างให้ปัตตานีนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวร่วมปลุกเสกในพิธีนั้นด้วยนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นโอกาสมงคลตามที่นะครับแอดได้นำเรียนให้ FC ได้รับทราบนะครับ เมื่อเข้ามาดูแล้วก็คงจะเห็นความเข้มขลังขององค์พระนะครับ ได้ เห็นองค์พระเมื่อกี้ได้ชมด้านหน้าไปแล้วนะหลายท่าน เดี๋ยวก็ จะลองไล่ชมดูนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะรีวิวเร็วไปนะครับ ก็อาจจะดูได้ไม่ละเอียดนอกจากท่านจะมาดูซ้ำๆหลายๆรอบ ดูเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากเท่านั้นเพราะว่าเป็นการขยาย บุญนะครับไปยังผู้ที่ อยากจะเข้ามารับชมเหมือนกันนะครับ ด้านหลังมียันนะครับยันค่อนข้างที่จะ เป็นอักขระยันที่ เป็นด้านเฉลียวเพชรด้านเฉลียวเพชรปรากฏอยู่3แถวนะครับแถวละ3อักขระยันนะครับ ด้านหน้านะครับมีลักษณะเป็นพระปิดตามีกระหนกอยู่ข้างนะครับหลายท่านเรียกพระปิดตากระหนกข้างหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ โฟกัสสำคัญมี2จุดนะครับในการสร้างคือสร้างขึ้นเพื่อเป็นโอกาสมงคลในวโรโอกาสที่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงครองราชสมบัติครบ50 ปีในปี 39ถัดมานะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ นะครับ คนที่ปลุกเสกหรือร่วมปลุกเสกก็คืออาจารย์นองวัดไซขาวซึ่งท่านเป็น นะครับ พระเกจิอาจารย์ผู้ที่มีชื่อเสียงในภาคใต้อย่างมากถ้าพูดถึงเรื่องการสร้างหลวงปู่ทวดแล้วเนี่ย นะครับท่านหรือพระที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดไซขาวนี่เป็นที่ยอมรับนะครับมากๆนะครับ ซึ่ง พระเครื่องสำคัญรายการนี้ก็เป็นพระเครื่องที่นะครับแอดโกไม่ต้องอธิบาย ถึงความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะว่าศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากขนาดไหน FC เห็นแค่นี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับคงจะรู้แล้วนะครับว่า มีนะครับความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากเพียงใดนะครับ มีความมันความวาวนะครับของเนื้อสีดำสีของผงใบลานอย่างชัดเจนนะครับ เรียกว่าเนื้อสีดำคล้ำออกสีเทาๆนะครับนี่คือลักษณะเด่นของ พระเครื่องในเนื้อนี้นะครับในเนื้อผงใบลาน ขอบคุณการมารับชมในทุกไลฟ์นะครับที่ได้ นำเสนอผ่านไลฟ์และผ่านรีวิวต่างๆนะครับ หรือผ่าน short clip ซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่อัพคลิปนี้แล้วก็จะเป็น short clip นะครับให้ FC ได้รับชม จะใช้การบรรยายหรือบางครั้งอาจจะเป็น สาระอื่นที่ขึ้นมาบน หน้าฟีดของช่องเรานะครับเช่นพวกประเทศต่างๆทั่วโลก เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ความเชื่อความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ และก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม และ ฝากแชร์ช่องเราต่อไปนะครับให้กับ ท่านที่สนใจได้เข้ามารับชมร่วมกันจะเป็นการสร้าง สิ่งที่ดีๆและขยายบุญ กุศลร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ได้ นำเสนอสิ่งดีๆในโอกาสต่อไปนะครับ ยังไงต้องขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะช่องเราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ งานพระเครื่องและคุณค่าของวัตถุมงคลทุกรายการนะครับ ด้านหน้าที่รีวิวนี้นะครับ ก็จะเห็นองค์พระปิดตาชัดเจนและมีกระหนกข้าง ด้านล่างจะมีดอกไม้อยู่คู่หนึ่งนะครับตามที่ FC เห็นนะครับ และลักษณะของผิวพระก็สวยนะครับสวย มีความงดงามเป็นธรรมชาติของผงใบลานนะครับ ซึ่งแน่นอนมวลสารที่ นำมาจัดสร้างไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะถ้าเป็น มวลสารจากวัดช้างให้ รับรองว่า เป็นมวลสารที่เป็นมงคลอย่างมาก พระเครื่องในรายการที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดนะครับ ว่ากันว่าแม้ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ และขอบคุณทุกการเข้ามารับชมในทุกไลฟ์นะครับที่ FC ได้เข้ามารับชม ขอให้ประสบความสุขสำเร็จสมหวัง ในทุกๆเรื่องนะครับในที่สิ่งที่ปรารถนานะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ใด ก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับทุกท่านนะครับด้วย มีโชคลาภเงินทองมีความสุขความสำเร็จสมหวังในทุกเรื่องที่เราปรารถนาด้วยบารมีของหลวงปู่ทวด และพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ในทุกรายการของช่องเรา และขอบคุณทุกการเช่าบูชานะครับถ้าท่านใดสนใจงานพระเครื่อง ก็ติดต่อหมายเลขที่ใต้ไลฟ์ทุกไลฟ์ที่แอดใส่ไว้ก็คือ 084 790 9452 นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID มาถามสอบถามดูก็ได้นะครับ หลายท่านที่ศรัทธาพระเครื่องนะครับก็ โทรมาแล้วก็ นะครับมีการตกลงเช่าบูชานะครับบางท่านก็แอดไลน์มาก็ ช่องทางที่ให้ไว้ก็สามารถ ทำได้เลยครับขอบารมีหลวงปู่ทวดจงคุ้มครอง FC ผมทุกท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีความสุขครับสวัสดีครับ